ก็มาดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เค อี สองจุดศูนย์ นะ ลูกค้ามาใส่ header แต่เป็น header แบบมี cat นะครับก็เรามีตัวเลือกให้ว่าอยากทำ header header แบบท่อตรงก็จะแรงหน่อย header แบบมี cat แรงม้าอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ให้ใกล้เคียงของ standard เพราะว่าของเดิมเนี่ย cat มันตันแล้วก็วิ่งไม่ออก เดี๋ยวก็จะมาทำการขึ้น dyno นะครับ วัดแรงม้านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน header แบบที่มี cat ไปแล้วนะครับ ว่าแรงม้าเดิมๆเนี่ยก่อนจูนเท่าไหร่คันนี้ remap เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ การ remap ก็จะมีจูนน้ำมันไฟจุดระเบิดนะครับปลดล็อกแรงบิด ปรับคันเร่งไฟฟ้า ปลดรอบปลดความเร็วนะครับ ปรับวาล์วแปรผันได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ รถขับสนุกขึ้นแน่นอน นี่ก็จะเป็น run standard นะครับที่ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้านะครับ อันนี้คือหลังจากที่เราเปลี่ยน cat ที่ตันไปแล้วนะ เป็น cat ตัวใหม่แล้วก็คือไอเสียค่อนข้างโล่งแรงม้าก็ใกล้เคียงกับที่โรงงานเคลมไว้ครับ อันนี้เป็น run standard ขั้นตอนการทำงานก็คือเราจะ read ไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็ปรับจูนนะครับคันต่อคัน เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยเวลาเรา remap นะครับ เราจะจูนคันต่อคันนะครับ ไม่ได้เป็นโยนไฟล์สำเร็จเข้าไปก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามั่นใจว่าเราจูนให้มันเหมาะสมกับรถคันนั้นๆ แน่นอนนะครับ นี่ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลัง read ไฟล์ออกมา แล้วก็ปรับแก้ไฟล์พื้นฐานก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มจูนกัน นี่ก็จูนเสร็จไปแล้วนะครับ กับ Step น้ำมัน เก้าสิบห้า ได้แรงม้ามาอีกประมาณ แปด ตัวก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เพราะว่า เก้าสิบห้า เนี่ยเมื่อต่างจาก ยี่สิบ ตรงที่องศาไฟมันอาจจะเพิ่มได้ไม่เยอะเท่านะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานว่าลูกค้าสะดวกแบบไหน อันนี้ก็ได้มาอีกประมาณ แปด ตัวนะครับ แล้วก็เปิดรอบไปเพิ่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงปลายเนี่ยไม่เหี่ยวแน่นอนนะครับ เพราะว่ากราฟแรงม้านะครับยกขึ้นตลอดเส้นชัดเจนเลยแบบนี้ แบบนี้ครับเหตุผลชัดเจนครับ remap